เดี๋ยวผมต้องขออโหสิกรรมนะครับผม การที่จะพูดต่อไปนี้ เป็นการเพียงการแสดงเท่านั้นนะครับ
ไม่ตลกค่ะ ไม่มีเพื่อนเลย
สมชาติ เพิ่งเห็นกันอยู่หลัดหลัด ไม่น่าเลย เหยียบแมลงสาบลื่นหัวกระแทกพื้นตาย
โอ้โห
เป็นคนดี เลี้ยงแมวส่งเขมร
เหม็นมาก
ชอบดู ชอบดูแน็กกับกามิน ตอนนี้นอกใจกามินไปดูขุยผิว
เออ
ผิวลอก
ไม่พี่โชคมาใหม่แล้วน้องคนหนึ่ง
อะ อะไรชื่ออะไร
หยูหยีหยูหยีหยูหยีมาใหม่แล้วหยูหยี
ชื่ออะไรนะ อยู่หยีใครใครไม่ได้ดูข่าว
ยูยี่
คุณ
อย่างอ้อเลยอ่ะ
โชค
อย่าเพิ่ง
นี่นี่เอาเรื่องได้ตังค์นี่เต้นหมูเด้งให้คุณมะนาวหวานหน่อย
อย่าเพิ่งยังยังไม่จบยังไม่จบ สมชาติสมัยมีชีวิตอยู่กับปากใหญ่ตายปากจู
พี่โชคพี่มะนาวบอกว่าเดี๋ยวให้
ปากจู
นี่
เล็กยิ่งกว่าลูกเข็ม
พี่โชคฟังก่อนพี่มะนาวบอกว่าเดี๋ยวให้ทิป
อะ
พี่โชคพี่มะนาวจะให้ทิปบอกให้เต้นหมูเด้งให้ดูหน่อย
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เต้นหมูเด้ง พี่มะนาวบอกว่าเต้นหมูเด้งให้ดูหน่อยจะให้ทิป
เป็นเป็นไงเต้นหมูเด้งเป็นไง ไม่ได้ตามข่าวเต้นหมูเด้งเป็นไง
เต้น
หมูเด้ง
ไม่ผู้ชายเต้นไม่ค่อยบินไม่ค่อยไม่ค่อยบินนะแต่ผู้หญิงเต้นนะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เด้งหมูเด้งหมูเด้งมะนาวจะเอ่อจะให้
บิน
อ๋อ
ติ๊บว่าไง
เต้นหมูเด้งแล้วก็ช่องหาย ตายอย่างเครียดอย่าเลยคุณมะนาว
ไม่คุณมาคุณมะนาวผมสังเกตหลายทีแล้วเขาเขาเขาชอบทำมาพูดบอกว่าจะให้ของขวัญนะจะเขาอยากให้พี่บินเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าไงว่าถ้าคุณโชคเต้นนะคุณโชคจะได้ของรางวัลจากฉันคือเต้นปุ๊บแล้วบินไปเลยแกก็จะอ้างว่าโอ๊ยกำลังจะให้หายไปไหนไม่รู้ตั้งเจ็ดวัน
พี่มะนาวฟัง พี่โชคเต้นหมูเด้งจะให้ทิป
อืม ไม่น่าเลยสมชาติเต้นหมูเด้งแล้ว
ไอนาจาไปนอนแล้ว
เป็นหมูปิ้ง อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดมันมีลิขสิทธิ์หมูเด้งอย่าเปิดใครเปิด
เดี๋ยวสมชาติโดนตัดอีก
อย่าเปิด
สมชาติ
คุณอาลีเปิด
ไม่เปิดจะเปิดทำบ้าเลย
คุณอาลี
อืม
สมชาติไม่น่าเลย ตอนมีชีวิต
คุณอาลีที่มี
พุงป่อง
พี่โชคคุณอา นี่
ตายไปก็พุงป่อง
พี่โชค
มือใหญ่ยิ่งกว่าใบตาล
คุณอาลีที่มีบอดี้นี่ พี่โชค
ฮะอะไร
คุณอาลีที่มีบอดี้การ์ดที่ชอบนวดไง <laughs> คุณอาลีที่มีบอดี้การ์ดนวดเนี่ยผู้หญิงอ่ะใช่ป่ะ
อ่ะพอแค่นี้เราสดุดีวีรกรรมคุณสมชาติไปแล้วนะครับผม
พี่โชคต้องฟังค่ะ
นี่วันนี้บอดี้
การดไม่มา วันนี้บริการไม่สบาย
ไม่ปล่อยให้พี่อาลีพูดเรื่องผีเลยอะ
อ่านหน่อย
คุณอาลีเขาบอกว่าบอดี้การ์ด
พี่โชคอ่านหน่อย
ฮะ
ไม่อยู่
เขามาตามหาเด็กน่ะอ่านหน่อย
ไข่
ข้างล่างอะ
ไข่เด็กหาย
เขาไปแล้ว
ไปตาม
ไข่
อ่านเลย
มันไปนอนค่ะ
อ่าน
น่า
เห็นมันไม่
ก่อน
จะ
นอนมาประมาณหนึ่งถึงสองวันแล้วตั้งแต่เข้าห้องนี้เด็กคนนี้ก็เสียนิสัยไปเลยฉันไม่รู้จะทำยังไง
<laughs> สมชาติมันอ่านชาติแมวมันอ่าน
ช่วย ช่วย ช่วยออกช่วยช่วยตามมันอีกทีนะคะเด็กมันจะเสียคนก็เมื่อเข้าห้องนี้อ๋อ
โอ้เขาเขาก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ไม่สมชาติมันแปล
ก็เนี่ยเขา เขา
ส
กัน
ส่งข้อความมาหลังบ้านผม
สรุปว่า คุณไอ้บ้านกับนาจาเป็นพ่อลูกกันหรือเปล่าครับ ไอ้ ฮะ คือคือว่า
คนเดียวกัน
เพื่อน
ช่องผมนี่
คนเดียวกันแต่ใช้หลายยุทธ
ผมจะไม่ขึ้นไปเป็นหลักฐานพยานในชั้นศาลใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
คนเดียวกันแต่หลายยุทธ
คุณสมชาติเขามีแต่สารเตี้ยเท่านั้นนะครับเตี้ยเตี้ยนะครับเพราะว่า
คนเดียวกันแต่หลายยุทธ
ตอนเด็กๆมันไม่กินแคลเซียมไม่กินนมไม่กินผักครับเตี้ยเลยสารเตี้ย
พี่ชอบเขาบอกว่าเป็นเพื่อนค่ะหนูเป็นกระเทย
ฮะ
เป็นเพื่อนค่ะหนูเป็นกระเทย
เป็นเพื่อนค่ะหนูเป็นกระเทยเขาเป็นกระทะ
เด็กเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานอ่ะพี่โชค
เราเราเลย เราเลยชอบกินมะระอ๋อ
รุ่นเหลน
ไอจี อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแอล
หนูเป็นกระเทย
จี บี คิว ที อะไรไม่รู้เรียกยากจริงเดี๋ยวนี้
อ๋อคุณไอ้บ้านพ่อมึงเป็นเป็นกระ
ข้าแต่
พี่ไก่บอกข้าแต่
เทย
ข้าแต่จำเลยอุ้ยข้า
จำเลย
อ่าผมผมจะแนะนำผมจะแนะนำคุณสมชาติเขาเป็นกระเทียมครับผม
แต่จำเลย
ครับผมกระเทียม
ฆ่าไม่จริงๆเอ้ยไม่ใช่เขาบอกฆ่าแต่จำเลยแต่ของผมเนี่ยฆ่าแต่เรือนจำ
<laughs> อย่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนบินไปอีกเจ็ดวันนะครับคุณสมชาติ
เลยได้บิน ครับผม
อืมเออชอบแมวเดี๋ยวโดนบิน
ไอ้ที่เพิ่งออกข่าวกระซวกเพื่อนดับอนาถก็ครับผม
ไม่ใช่กระซวกเขาเรียกว่ากระสวย
น้องบอกว่าเรียกหนูไอซ์ได้ค่ะ
อืม
อ๋อ
เรียกหนูว่าไอซ์ได้ค่ะ
ทำไมไม่เอาชื่อจริงไปเลยอะ
ไอ้ได้กับใครอ่ะ
อ่ะอ่ะ
คะ
คุยคุย
ไอ้ได้กับใครคะ
คุณคุณมะนาวหวานอยากจะให้เต้นหมูเด้ง ให้คุณมะนาวหวานเต้นตัวอย่างให้ดูหน่อยดีได้ไหม
เต้นหมูเด้ง พี่มะนาวหวานไปไหนนะ
<laughs> ผมยังไม่รู้
มันบิน
ให้พี่
มันเต้นท่า
มันบิน
โชคเต้น
ไหน
มันบินมันไม่เตือนนะพี่โชคมันบินมันไม่เตือนมันไปเลยนะ
หมูเด้ง พี่โชค พี่โชคขึ้นโต๊ะเอ่อขึ้นโต๊ะแล้วก็เต้นหมูเด้ง
เล่นทิกตอกนะต้องเอาชื่อจริงจะได้รู้ตัวตน
เหรอ
หมูเด้งไง
ผมผมเริ่มหวาดระแวงว่า ไอ้บ้าน
บอกเรียกหนูไอ้ได้ค่ะเขาบอก
ไอ้บ้านกับนาจานี่เป็นคู่อริเก่าผมแล้วก็ดัดเสียงใช้เครื่องดัดเสียงหรือเปล่า
ไอ้
อืม
เข้าใจเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเป็นเด็กเด็กน้อย
พี่โชคขึ้นมาเอง
ไม่รู้ได้ไง เด็กน้อยเมื่ออดีตกาลหรือเปล่า
<laughs>
บางครั้งเนี่ยคู่อริเราเนี่ย เราบล็อกไปแล้วเขาอาจจะคิดถึงเรามากเขาก็ใช้ชื่อยูสใหม่มา
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้มีเครื่องดัดสงดัดเสียงอย่างคุณสมชาติเนี่ยไหนคุณสมชาติเปิดไมค์พูดดิ
อืม
อ้าวเงียบเงียบไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวใกล้ๆจะลงไลฟ์แล้ว
งงงง
เมื่อนาจาไม่มีเรื่องผีเล่าไม่ว่าง ก็ไม่เป็นไร วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันน้องอาลีมีอะไรจะเล่าไหมหนึ่งหนึ่งเรื่องก่อนจบ
เอาเลือกสั้นๆพอได้ไหม
ได้ครับเอาสาม
ท่านพอได้
หนึ่งเรื่องก่อนจบหนึ่งเรื่องเลยเอาเรื่อง
คำจบมีไหม
ไม่ต้องยาวอ่ะ
ยาว
เอ่อหนึ่งวิสามเรื่อง
สามคำจบ
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวบันทึกใหม่
เอาเรื่องยาวๆอ่ะ